ในบ้านนี้พี่
อยู่ในบ้าน
ไปใช้เหรอ
ใช้ลูกซองเหรอ
อุ้ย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 ใจวะ โอ้พี่เจ็บแล้ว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 
เฮ้ยหลบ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 
ไว้พี่
เร็วชุบเร็วชุบเร็วชุบเร็วไหม
เสียว เออมาชุบเร็วได้วะ
你们是一点麦都没有吗？
มียาไหมพี่
มี
ขอหน่อย
มาได้พันให้ได้พันให้
เดี๋ยวพี่มองปุ๋ยครับ เอ้ยเวทเอาขาเพื่อแกไปบ่
อ่ะหลบหน่อยหลบหน่อยจะเข้าไปเก็บในห้องหลบหน่อย
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
หลบหน่อย
นี่เวทขาแกก่อน เอากดไปที่ไหน
ได้พันให้ว่าน้ำ
นี่จริงแล้ว
โอเค
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
หลัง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 
ระวัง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  เยอะวะ เรียบร้อย
เวท
ลูกปืนเฉียบมันเหรอ
เวทหน่อย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคโอเคแป๊บแป๊บแป๊บ พี่มามาพี่มา
โอ้รับปืนพิษ ไม่สำหรับปืนพิษ
เพื่อนมัน
คนเยอะ
นี่ออกนัดเดียวปักกันนะ
ไปเข้าเข้าเข้า รักษาตัวกันรักษาตัวกัน
อ๋อ
Let's go Let's go
ไปเอาของตรงนั้นนะไปเติมยาก่อนที่บ้านนะ ไปหากระสุนน่ะเฮ้ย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  เอาบ้านได้ไหมล่ะ
มีคนนะพี่
โดนมอไซค์กัด
ตอนจังหวะนี้
เข้าบ้านดีกว่าเพราะว่าเข้าบ้านก่อนดีกว่าเพราะว่า
ผมว่า
ปิดประตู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 
เฮ้ยเพื่อนเยอะกว่า
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตู้ตู้
คูณ6
เฮ้ยผมเจอที่ชุบอีกแล้วสองอัน
เครื่อง
เออ
ผมมีที่ชุบ
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
อืม เอาแล้วเพื่อนล้มพี่
โอ้โห
ท่วมใจ
เดี๋ยวออกมัน
อุ้ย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 
ชุบคนหนึ่งระวังตัวคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมพันยามพี่เดี๋ยวผมชุบยาม ทางนี้มีอ่ะ ระวังระวังระวัง
โอ้ย ไปแล้วกูอยู่แล้วกู เข้าไปแล้ว
โอ้โห
มาเข้าบ้านเข้าบ้าน เร็ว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 
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ขอสามแหกเลยว่ะ ไอเวทมาหิวเห็นไหม
โอเคโอเคแป๊บแป๊บแป๊บ
ปิดประตู
เดิน
เอา
เดินแท่งยาก็เดินแท่งยากันเลย
โอเค
หิวเนี่ยหิวเนี่ยหิวเนี่ย
แล้วมันโยนระเบิดไฟมามันโยนระเบิดไฟมาเนี่ย
เชือกคอแตกเชือกคอแตกเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะก่อนเปลี่ยนเกาะก่อน
เฮ้ยระเบิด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 วงระเบิดวง
ระเบิดวงระเบิดวงระเบิดวง
อยู่ในบ้าน มาแล้ว
อยู่ข้างเฮียนี่เลย
เฮ้ยลบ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 
โทษโทษโทษพี่
โอ้กล้าเข้า
โอ้ย
แต่ชัด
ระวังระวังเลย วัดมันไหลวะ
อุ้ย พี่เปิดประตูพี่เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย
เฮ้ยไปเปิด
ออกแล้ว
เดือด
สามโตสามโตสวย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอเคพี่
เก็บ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 
โอเคโอเคโอเค
สวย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 
ตายแล้ว
ตาม
ไปชุบกัน
เข้ามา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  เข้ามา
โอ้
โอ้
นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่ข้างหลังแล้ว สวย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 
ตายพี่ตายพี่
หมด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 
เร็ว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 
โอเคครับ โคตรเดือด
จุ๊บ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 
ชุบกัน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 
ปั๊มยาก่อนก็ได้
มีที่ชุบสองอันใน ที่ชุบสองอัน
ข้างในก็ได้
สวยสวย
เฮ้ยมันหลบมันนี่หลบมันนี่
โอเคพี่
ยาหมดแล้ว
เอ้ยผมไม่มีพยาบาลนี่แต่ผมเอาพยาบาลก่อนพี่
ข้างในข้างใน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอเคครับ
เก็บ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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่มีตัวข้างหลังพี่
ข้างหลังมีตัวนึงพี่
ข้างหลังกำลังมาพี่
เรียกปรับเป็นคูณ3เป็นคูณ6
โอ้มัน
เฮ้ย
อุ้ย AW AW ชุบก่อนชุบก่อน
ยาหมดแล้ว
หั วหลุดหัวหลุด
ยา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 
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาฉีดยาฉีดยาฉีดยาพยาบาลพยาบาล
ยาหนึ่งยาหนึ่ง
โอเคโอเค
โอเคครับ
เอ้แต่หนาเป็นพยาบาลนำดีกว่าวะ
เงินคนดี
ดูมันอยู่15วิพี่10วิ10วิ10วิ
มันย่องมาพี่
ตาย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 น็อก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 สามสามสาม
สวย
ซ้ำมันซ้ำมัน
เฮ้ยสามเบ็ด โอ้ยโอ้ยปิดประตู
เฮ้ยมันมีเพื่อนมันมีเพื่อนปิดประตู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 พี่ปิดประตูมันกำระเบิด
ระเบิดระเบิด
ผมมาแล้วพี่
อืม พี่ว่องโอ้ท่านบัลละ
ไม่ทัน
มันมาแล้ว
ลงไป
ตายตายตาย
สวยพี่
โอ้ไม่ทันเว้ย ไปก่อนนะ
พี่เก็บชิปเอ้ยเก็บที่อันนั้นเอ้ยไปเลยพี่
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โหเยอะ
โอ้จะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย